สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปอกบัวหิมะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการปอกบัวหิมะ แล้วแช่ไม่ให้มันดำนะคะ จะไปทำแบบไหนถึงจะไม่ดำ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะทำวิธีการปอกบัวหิมะนะคะ อันนี้บัวหิมะเราสั่งมาเพิ่งมาส่องค่ะ เราก็จะนำเอาบัวหิมะแกะออกมาแล้วไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างข้างนอกที่มันเป็นขี้ดินอะไรออกให้หมดค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการปอกนะคะ ก่อนที่เราทำการปอกเราต้องเอา เตรียมน้ำเปล่านะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็บิดด้วยมะนาวลงไป2อันนะคะ2ซี่ก็พอค่ะ ค่ะ แล้วก็ละลายน้ำให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราทำการปอกบัวหิมะเลยค่ะ นี่ข้างในสีสวยนะคะน่ากิน เราจะปอกออกเปลือกหนาหน่อยให้มันเห็นข้างในเป็นสีส้มๆนะคะ สีน่าทานมากเลยค่ะ บัวหิมะมีประโยชน์นะคะ กินแก้ความดันได้ประหวานได้นะคะ ค่ะปอกแล้วเราก็นำไปล้างน้ำสะอาดรอบนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำแช่ใส่ในน้ำเกลือที่เราทำไว้ค่ะ คนไหนเพื่อนๆจะใช้มีดสองคมปอกก็ได้นะคะ แต่เราจะชอบใช้มีดมากกว่าปอกออกเปลือกทีเดียวจะได้หนาเลย เราแช่ในน้ำเกลือกับมะนาวเพื่อไม่ให้ผิวมันดำนะคะ ค่ะ บัวหิมะของเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีเหลืองฉ่ำเลยค่ะ เราแช่ใส่น้ำเกลือไว้ประมาณ5นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการหั่นใส่จานไปใส่ตู้เย็นเพื่อเอาไว้ทานเย็นๆค่ะ ค่ะ บัวหิมะเราก็แช่ได้ประมาณ5นาทีแล้วนะคะเราจะมาหั่นใส่จานเอาไว้แช่ทานเย็นๆค่ะ วันนี้เยอะนะคะ3หัวถ้าจะทางไม่ทัน ทีนี้เราปอกแล้วทำยังไงคะ เคล็ดลับที่จะไม่ให้ดำ เราจะเอาซิงมาห่อใส่ตู้เย็น1หัวนะคะ เพื่อที่ไม่ให้บัวหิมะมันดำนะคะ แช่ใส่พรุ่งนี้เราก็ทานได้ค่ะ ส่วนมากที่บ้านจะกินทางวันละหัว2หัวนะคะ นี่เราจะซีงไว้นะคะ นี่ค่ะเราจะใช้ที่ซิงอาหารซิงผลไม้นะคะ ทีนี้เราจะไปเก็บใส่ในตู้เย็นนะคะ ค่ะซิงเป็นหัวอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนำใส่ในตู้เย็นนะคะ ค่ะ ที่เหลือเราก็จะไปหั่นใส่ตู้เย็นนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นรากของมันนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามใจชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็หั่นไปด้วยก็ทิ้งใส่ลงไปในน้ำเกลือเหมือนเดิมนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปเรียงใส่จานเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ ค่ะ เพื่อนๆแค่นี้ก็ได้บัวหิมะปอกเสร็จแล้วหั่นเสร็จแล้วนะคะ อันที่เราทำไม่หมดเราก็ซิงไว้ไปใส่ตู้เย็นไว้ทางวันหลังได้นะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็ได้บัวหิมะหั่นเสร็จแล้วนะคะนำมาใส่ถ้วยไปใส่ตู้เย็นแช่ไว้ได้ทางนะคะ อันไหนที่เราทำไม่หมดคิดว่าวันนี้ทำไม่หมดแล้วก็ห่อซิงไว้อย่างนี้ได้นะคะ เพื่อไว้ทางวางหลังมันจะไม่ดำไม่ช้ำนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองไปสั่งมาลองปอกทางดูได้แช่ไว้เย็นๆนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ คนไหนชอบก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ